สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋ม ลำเพลิน OFFlCAL นะคะ ก่อนอื่นก่อนไก่ที่สิพาพี่น้องไปบรรยากาศการตั้งเวที เฮามาเบิ่งบรรยากาศการกินข้าวของคุณพ่อของดิฉันก่อนนะคะ ข้าวที่กินนี้เป็นข้าวเช้า
กูถามมึงแน่ คันถือกล่องถ่ายมันตายบ่ เป็นหยังจังคือให้เขาถ่ายนำ
เอาก็ต้องอยู่ในเฟรม ต้องเข้าไปดารา
เขาบ่อยากเบิ่งหนังหนามึงเลย กูถาม เขาบ่อยากเบิ่งเลย
เอา
เราไม่ได้สวยเพราะเราเป็นกระเทย
โอ๊ย นี่แหละค่ะ ทุกคนคิดว่าหนูเป็นกระเทยเพราะว่าหนูอยู่กับกระเทยเยอะ
เราไม่ได้สวยขนาดนั้น อย่าเสนอหน้าออก มันไม่มีคนดูเพราะอย่างนี้แหละ
หนูเป็นดารานะพ่อ
มึงเป็นกระเทย
ไม่จริง ไม่ใช่ อุ๊ย
กินมันเป็นไงมาแบบ
กินมันสม
ต้มเล้งนี่
เล้งไหม
อ๋อ
รุ่นใหม่ ฮอด
ข้าวเช้าค่ะพี่น้อง
บอกเขาสาวซื้อหมูมากินอยู่
เช้ากับเช้าเนี่ย ลาว่าเขาเช้ากับว่าเขาเช้าไปเลยเว้ย พี่น้องคะ ทุกคนสงสัยว่าเป็นกระเทยบ่ หลายคนไปเม้นถามในติ๊กต็อก พี่ละมุนนีมากค่ะ พี่ผ่าตัดและเทคฮอร์โมนที่ไหนคะ พะนันน่ะ
บอกตรงๆนะ อร่อย
บอกตรงๆค่ะ อร่อยค่ะ
อร่อย
บอกตรงๆว่า หนูไม่ใช่
จะพาให้ไปบาทไปบ่
อุ้ย เข้าไปเข้ามาจะได้ถ่ายคลิป
แม่น
พี่น้องคะ เจ้าภาพ มาดามมัน แม่ฮักอีหล่า พวกหล่าไปบ่ได้ค่ะ ถ้าพวกหล่าไปพวกหล่าค่ะ ผลัดกันถ่ายคลิป
พอนัดเขาบ่ายโมงแล้วเหรอ
เอา
พอใช่หลายบ่ายโมง
มาดามออสเตรเลีย
แม่น
แล้วอยู่ประเทศใดก่อน
ออสเตรเลีย แล้วชื่อหยังอัน พี่ลำไพ
ลำไพบ่
พี่ลำไพ มาดามลำไพ แม่นบ่คะพี่น้อง
มาดามลำไพ ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย แม่ฮักอีหล่านะคะพี่น้องค่ะ เอาก่อนอื่นก่อนไก่เถียงกันแล้วค่ะ สิพาไปเบิ่งการตั้งเวที โอ้ย เมอร่อยนะพะนะพี่น้องค่ะ ยังไปชวนเรากินอยู่ พี่น้องซีบรูดขอโทษขออภัยด้วยค่ะ
ตอนนี้ พี่น้อง พ่อของเจ้าภาพเพิ่นมาบอกว่า บัตรแข็ง 2,000 ใบขายหมดเรียบร้อย
ป๊าด
แล้วก็เพิ่นสิแจกฟรีให้ผู้สูงอายุที่อายุ 75 ปีขึ้นไป 100 บัตร
นี้ใช่ไหมคะ
100 บัตรเข้าฟรี
ป๊าด พี่น้องคะ หนูตื่นมา หนูนึกว่ามันครึ้ม
จริงๆแล้วคือภูเขาค่ะพี่น้อง
ฟ้าแจ้งค่ะพี่น้อง หมู่บ้านมาฟ้าแบบครึ้มแฮง
ภูเขาพี่น้องเห็นหมอกไหม
พวกหนูเขาก็เห็นภูเขาค่ะ เพราะว่าพวกหนูมาค่ำ บรรยากาศการตั้งเวทีนะตอนนี้นะคะ สะดวกสบายค่ะพี่น้องคะ งานมื้อนี้
แม่น หม่องอยู่หม่องเซาดีค่ะพี่น้อง ห้องน้ำหลาย
แม่นค่ะ
ห้องนอนก็หลาย
เจ้าภาพเฮ็ดถึงคัก หมอลำนี่จำเป็นสุดแม่นห้องน้ำ
แม่น ทั้ง
ห้องน้ำ
ต้องซักถุงน่อง ซักผ้า ซัก
อาบน้ำ เข้าห้องน้ำ เข้าห้องใน ปวดหนักปวดเบา หม่องใด
เพราะคนหลาย ห้องน้ำ
แม่น งานใดบ่มีห้องน้ำพี่น้องเอ้ย ส่ำตกนรก ไปขี้ในป่ามันก็บ่เป็นตาขี้เดะเนาะ ขอบคุณผู้จัดที่ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ ป๋อมแป๋มมาถ่ายคลิปนำ ป๋อมแป๋มก็สำบายค่ะพี่น้องค่ะ เวทีนี่หันหน้าไปทางนี้ หันหน้าเข้าโรงเรียน บ่หันหน้าเข้าหมู่บ้าน เจ้าภาพว่ามันสิไป อั่น เฮ็ดให้เขาเจ้าบ่ได้นอน
อืม รบกวนการนอนสิประมาณนี้
แม่น เริ่มตั้งเวทีแล้วนะคะ บัตรหน้างานเท่าใดคะ
บัตรหน้างาน140 บาท
บัตรหน้างาน 140 บาท บัตรแข็งขายหมดแล้ว 2,000 ใบ แล้วก็มีบัตรฟรี 100 ใบ ใครมาฟังคลิปนี้ห้ามพลาด ผู้ใดอยู่ใกล้ๆค่ะพี่น้องคะ ผู้สูงอายุ อีพ่ออีแม่เรา
อายุ 75 ปีขึ้นไป
ใช่ค่ะ มาเลยนะคะ 75 ปีขึ้นไปคือรับบัตรฟรีอยู่หน้างานจำนวน 100 ใบ พนักงานเราสุดยอด เข้มแข็งขัน เฮ็ดงานเร็ว ทำงานเร็ว ทำงานเป๊ะนะคะ เพราะว่างานเราหลาย คันบ่เร็วก็คือบ่ทันนะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้างานนะคะ ย่างมาทางพี้ ไปหาพ่อค้าแม่ขาย ไปเบิ่งหน้างานค่ะพี่น้อง เวลาตอนนี้เกือบเที่ยงค่ะพี่น้องคะ บ่แม่นเที่ยงแล้วบ่ เริ่มร้อนแล้วเดะ ขนาดว่า อั่น แดดร่มๆพี่น้อง โอ้ย วิวดีแรง ใครมาเที่ยววันนี้เหมือนมา โอ้ ใครมาดูหมอลำวันนี้เหมือนมาเที่ยวเลยนะคะพี่น้องค่ะ บรรยากาศดีแรง ปลอดฝนค่ะ เบิ่งพี่น้อง มื้อวานนี้แหละ พี่ฟ้าโปร่งใสแต่พี่แฮ่งโปร่งคัก
แม่น
มื้อวานนี้แหล่ แหล่ตั้งแต่วันๆ มาจาก ไหลมาจากเพชรบูรณ์ฝนมื้อวาน มื้อนี้ปลอดฝนค่ะพี่น้องค่ะ ปลอดฝน
นี่ครับพี่น้อง โรงเรียนบ้านวังม่วง
วังม่วง
ชัยภูมิ
อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ
นี่เด้
อีพ่อเจ้าภาพเราเดะนี่
อ่า
อีพ่อคือว่า อั่น ผู้ใดมา
พี่ไผบอกไปกินข้าวปุ้นนี่ลูก
จ๊ะ
ไปกินข้าวปุ้นอยู่บ้านกับพ่อกันใช้
ผู้ใดมาก่อน อั่น อิหยังก็พ่อ 75 ปีขึ้นไปบ่
แม่นลูก
75 ปีขึ้นไป 100 ท่านแรก รับบัตรฟรี อันนี้อีพ่อเป็นอั่น
หน้างานลูก
ทีมเจ้าภาพเดะ อีพ่อมาเบิ่ง
แม่น
วางร้านค้าวางอิหยังค่ะพี่น้องค่ะ จัดการเสาไฟก็เรียบร้อย เอื้อยเลาชื่ออิหยังเกาะพ่อ
มาดามลำไพ
มาดามลำไพ ผู้บักงามหนึ่ง
เมื่ อกี้ก็โทรมาบอกพ่อว่าบอกลูกสาวไปกินข้าวปุ้น เดี๋ยวนี้เฮ็ดข้าวปุ้นไว้ เอามาวัง 100 โลนี่ล่ะอยู่ในบ้าน
ป๊าด
ว่าสิเฮ็ดแล้วก็จะสิเอามาให้
ป๊าด 100 โล
เรือนอีพ่ออยู่นี่แม่นบ่
ทีมงานเพิ่นกิน แม่นบ้านเกิดอยู่นี่ลูกแต่ว่าอยู่ในบ้านอยู่เป็นคุ้ม มันเป็นคุ้มลูกบ้านนี่ประมาณ1,000กว่าหลังคา
พันกว่า บ้านใหญ่บักคักเลยเดะนี่
แม่น
แม่น1,000กว่าหลังคาเรือน
ได้แยกเป็นสองหมู่ลูก
ป๊าด
บ้านที่แรกบ้านที่ลูกผ่านมานั่นน่ะบ้านนู้นน่ะกับบ้านนี้ที่เป็นบ้านเดียวกัน
จ้า
บัดทีนี้
อ๋อ
มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เพิ่นก็เลยแยกเอาหมู่บ้านใหญ่นี่ไปสมทบกับหมู่บ้านน้อยนำครึ่งหนึ่ง
จ้า
ก็เลยเป็นสองหมู่บ้าน
ป๊าดพันกว่าหลังคาเรือน บรรยากาศมันดีพร้อมแล้วอยู่นี่เบิ่ง
แม่น
ที่แรกลูกนึกว่าฟ้าครึ้มบ่ได้แท้ มันเป็นภูเขา
แม่นภูเขาลูก
เขาเอิ้นภูอิหยังคะพ่อนี่
นี่ภูคำแหล่
ภูคำเหล็ก
ภูคำแล
คันเลยไปพู้นเป็น ไอ้เขื่อนห้วยกุ่มที่ตรงไปลูกประมาณ
โอ้เขื่อน มีเขื่อน
เขื่อนห้วยกุ่ม
เขื่อน
ของจังหวัดชัยภูมิ
อืม
ที่มีสองเขื่อนลูกเป็นเขื่อนใต้กับเขื่อนเทิง ของหลวงวัดหลวงพ่อสายทองนั่นแหละ
วัดหลวงพ่อสายทอง
วัดหลวงพ่อสายทอง
ห่างจากบ้านเราไปก็ประมาณ5-6 โลนั่นลูกถึง
จั่งใดคือได้ลงหลายคิวแท้พ่อตั้ง3คิว3คิวเดะมาดามลำไพ3คิว
ที่แรกก็ นายกอยู่ สุวรรณภูมิ
จ้า
เป็นเสี่ยวกับ ไอ้ แม่นั่นล่ะ
อ๋อ
ว่าอยากได้สาวน้อยไปลงอยู่พู้นเพิ่นสิหาทุนไอ้ ตั้งศูนย์อบตเด็กเล็กก็เลยให้แม่ไปจ้างให้
จ้า จ้า
บัดนี้ จ้างแล้วหลานบัดเห็นโพสต์ เพิ่นขึ้นมาบัดใดเพิ่นบ่เห็นอีหล่าเพิ่นติดตามอีหล่าเพิ่นเว้าง่ายเพิ่นดวงดีนำอีหล่าว่าซั่นเถาะ
ดวงอีดีเนาะนุ้งอิ๋ง
แม่นเพิ่นได้โชคได้ลาภนำน้องอีนี่เพิ่นเลยเป็น
อยู่ต่างประเทศนี่บ่คะ
แม่นลูก
ป๊าดอยู่ต่างประเทศก็หมาน
มาบัดใดบ่เคยสบจังหวะได้ไป จักเที่ย ก็เลยตัดสินใจให้
ว้าว
พ่อ
สาเหตุที่จ้างคืออั่น
อืม
ฮัก
รักแล้วก็มาบ่พ้อจักเทื่อ
แม่นอยาก ฮักแล้วก็เบิ่งอยู่เมืองนอกนั่นฮักติดตามอีหล่าฮัก อยู่พู้นก็เก็บเงินเก็บหยังโอนมาเป็น อันนี้ให้อีหล่าจั่งซี้นะ
ขนาดอยู่ต่างประเทศยังแบบหมานนำน้อง
บ่แม่น
ที่ได้จ้างมาเพราะว่า เหตุผลอีหลีแล้ว
โชคดีนำอีหล่าแล้วก็ฮัก แล้วก็
มายามใดบ่สบจักเที่ย
แม่นชีวิต แกคล้ายๆกับชีวิตหลาน
อืม
สู้ชีวิตมาแต่น้อย แม่ตาย ก็สู้ชีวิตมาแต่น้อย แล้วก็ตัดสินใจไปประเทศนอกนั่นล่ะก็
จ้า
มีตีนมีมือมีบริษัทอยู่พู้นเป็นของตัวก็เลย
ป๊า ด
ป๊าด
มาดาม
อืม
ลำไพนะคะแม่ฮักออสเตรเลีย
โอเคค่ะพี่น้องคลิป
แม่น ก็อยู่พู้นก็
แม่ฮักอีหล่า
นี้
ฝากเงินมาให้พ่อกรรชัยฝากเงินมาให้น้องอุ๋ง อิหยังเกาะน้องหยังเกาะไอ้
น้องอุ๋งอิ๋ง
น้องอุ๋งอิ๋งแล้วบ่น้อง ไอ้
เบียร์บ่
น้อง ที่จะมาวันนี้ลูกไอ้ข่าว
ผู้ใด
อิ่มบ่
พี่อุ้มอิ่ม
พี่อุ้มอิ่ม
เออ วันนี้ก็จะมา
พี่อุ้มอิ่ม พี่อุ้มอิ่มเป็นคนทางนี้บ่คะ
บ่ฮู้ว่าทางไหนลูก แต่ว่าเพิ่นติดตามกันแล้ว เพิ่นเป็นเพื่อนในเฟซ
เพิ่นรู้จักกันแม่นบ่คะ
มายามใดก็ไปหากันอยู่กรุงเทพฯ กรุงหยังซี้นะ ก็เลยว่าให้เรา
รู้จักกัน
ไอ้เป็นกระแสข่าวให้นำ
จ้า
แล้วก็ฝากเงินมา
สาเหตุแท้ๆ แล้วก็คือว่ามายามใดบ่พ้อลูกสาว
บ่พ้อลูกสาวจักเทื่อ
ก็เลยจ้างมาเบิ่งซะ
ก็เลยตั้งจ้างมาซื่อๆ นี่
มาเบิ่ง
ได้กำไรขาดทุนบ่ได้ว่า ว่าแต่ได้จ้าง ได้แต่ได้มาเบิ่งอีหล่ามา ได้เบิ่งเต็มตาเจ้าของ
โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
สุดยอดเลย